ดแดดมันเนี่ย เออ แดดคักแดดเนี่ย
เดี๋ยวกาแฟเด้อ
เนี่ยยายหน่อยนั่งเจ้านั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้
มาพี่ค่ะแม่น้อย
ไปอะไรบ่
อ่า แล้วพอพอไง พากันไปใส่มือเศร้านี่
มาจากสว่าง
ไปสว่าง
มาจากสว่างมาหอดอยู่นี่
ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ตามแม่น้อย มาบ้านสวนนะคุณผู้ชมมาฟังน้ำกันแม่น้อยจะฝันดีบ่ จะฝันบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม
ก่อนครับก่อนเนี่ย
หอดมา
หัวจะมาหอดไปที่ไหน
หอดอยู่นี่แหละสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเหมือนคือใส่คือใส่เสียสิ่งไทยนะ
เนาะมื้อนี้คือสวยแท้มื้อนี้
ไม่สวยไปไป
เอาครับบรรยากาศ
เขาในเมือง
ไปในเมืองสว่าง
มาเมื่อก่อนมาเมื่อก่อนเพิ่นก็ไอ้ถามไอ้ย้ายข้างบ้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปสว่างเพิ่น
ไป ไปสว่างกับน้องโอว่าเมื่อก่อนแม่นบ่
เออ
ไปสว่างกับน้องโอไปซื้อของมาใส่สวยดาวแม่ เอฟ
เออโอ้ไปซื้อซองใส่งานสวยดาวเออเพิ่นจะเพิ่นจะเริ่มสวยดาวเมื่อใดล่ะยายหน่อย
เพิ่นสิเริ่มแต่วันที่หนึ่งเพิ่นสิก็สิสวยแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
งานบุญพี่น้องงานบุญบ้านยายน้อยครับตำบลบงเหนือบ้านเพิ่นบ้านตำบลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร งานบุญใหญ่สามมือสามสี่มือสี่ขึ้น
มือ
สี่มือสี่ขึ้น
เออ
พี่น้องบุญใหญ่สี่มือสี่ขึ้น เพิ่นจะสอยดาวตั้งแต่เมื่อใดก็ยายหน่อย
วันที่หนึ่งมาเด้อ เอฟ ซี มีแต่รางวัลใหญ่ๆสวยแต่วันที่หนึ่งพอวันที่สี่มือหมอลำ
สอยแต่วันที่หนึ่งพี่ว่ายายหน่อย บ่แม่นมือเดียวก็เบิดแล้วบ่สอยดาวยายหน่อยแต่เก่า
พูดว่ามือบุญบ้านยี่หน่อยแม่นกับของใหญ่ของหน่อยน้ำกันล่ะ เอฟ ซี แต่ว่าสอยดาวปีนี้เขาเจ้าจัดใหญ่เพราะว่าบุญหลายมือ
มันหลายมือ
หลายมือนะเขาเจ้ารางวัลใหญ่เขาเจ้าก็สิลงค่ากันนะนะ
ค่ะ
มีเบิดทุกอย่างมีแต่กาแฟไปหา
รางวัลใหญ่
ของฮอดกระตาหาฮอดเปนอนเปหยังละ
พัดลมพัดลมมีหมด
มีเบิดพัดลม
จักรยานก็มีบ่
จักรยานก็มี
ค่ะ
บัตรเท่าใดยายหน่อยบัตรเท่าใด
บัตรละยี่สิบบาท
เออบัตรถูกท่านผู้ชม
บัตรละยี่สิบ
ห้าบัตรร้อย
เออ
ได้ของไพ่เซ่
เออก็คุ้มค่า
คุ้มค่าท่านผู้ชม
ค่าอยู่ดอกต่างทำบุญนะ
หนึ่งพี่น้องเฮามาเฮาได้ทำบุญพร้อม อ่า มาทำบุญพร้อมนี่ยังไงเนาะ มาเที่ยวงานพร้อมอ่า มาเที่ยวงานพร้อม
ดื้อสิพากันหามไปอย่างนั้น โอ้ย
เอออ้วน
เห็นกัน
ไงเป็นเบาพ่ออยู่ตลาดหวัดดีครับแบบมาเออ
ไม่
ครับ
หวัดดีลูกหวัดดีลูกอืม
แต่ว่า กับฝันอยู่ดอก เอฟ ซี จะกี่ถือตัวใดท่านแต่ว่าเลขแย่หน่อยนั่น
อ่า
แล้วจะบอกกันเนาะฝันดีฝันต้องงวดเลย
ฝันดีบ่
แต่ว่าแย่หน่อยก็เอาไว้คาดแล้วล่ะคันแม่นมาตัวนี้ก็สิ
อ่ะ ได้หลายอยู่
แม่นเออ แต่ว่าที่ผ่านมาเดี๋ยวจะคุยกันกับเบ้าเฒ่านอกร่องโชคดีมาก
บอกเลยหน่อยอืม
โชคดีครับ
พี่น้อง
ค่ะ
นะครับผม
เออ
แต่ว่าผลเข้ามาผลบ่เขาได้ยังไงเนาะบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ
ว่าเลข
ของยายน้อยนี่พี่น้องเขาอยู่สามสี่งวด แล้วก็มาหลุดอยู่สามงวดได้ยายน้อยเนาะ
บานี้
มีเขามีหลุด
งวดนี้ฝันว่าจังซี่เนาะเว้าเรื่องฝันหลุดเนาะ
อ่ะเอา
อันยายน้อยนั่น ยายน้อยจะไปอีหยังดอกบาบานี้ กุมารของยายน้อยไอ้ไข่เฮียนล่ะแม่แม่เพิ่นอยู่ดอกมันมันเคยมีไอ้ไข่เฮียนยายน้อย
ค่ะ
กุมารกุมารอยู่เฮียน
บ่ เออไอ้ไข่เพิ่นเป็นไอ้ไข่
อืม
เพิ่นมานับยางเพิ่นมานับยางวงให้ยายน้อยเบิ่งอะนะเพิ่นเอายางแดงๆแม่
เออ
เอฟ ซี
อืม
เออว่าสิบ่บอกดอกแต่เหลือต้นห้ามันเข้าน้องว่านี่เนาะซื้อน้ำกัน
เออ อืม
เอายางวงมาวางไว้ใส่โต๊ะนะเป็นยางวงยางวงเฮามันสีแดงอยู่แล้วเป็นบ่
เออ
เอฟ ซี
อ่า
บานี้ผู้หนึงก็ยืนอยู่กับยายน้อย
อืม
อันนี้ไอ้ไข่ผู้หนึงยืนอยู่กับไอ้น้อยยายน้อย
อืม
ยายน้อยก็ยืนอยู่นั่งยายน้อยนั่งไอ้ไข่เป็นผู้ยืนไอ้ไข่ผู้หนึงเป็นผู้นับ
อืม อืม
เพิ่นก็ยางวงมานับนับแต่ว่าเพิ่นมานับให้เฮาได้ยินเสียง
จ้ะ
เออมันมันมานับให้เฮาได้ยินเสียง
อืม
บัดไอ้ไข่ผู้ที่ยืนอยู่กับยายน้อยนะว่ามึงนับแล้วไปว่าซั่นมึงห้ามโกงกูดิว่าจังซี่ล่ะเอฟ
อืม
ซี
อืม
อันโอ้ยกูบ่กล้าโกงดอกแม่ใหญ่เราตีเก่งโพดว่าให้ยายน้อยนะ เอฟ ซีแม่ใหญ่เราตีเก่งโพดบ่กล้าโกงดอก
จ้ะ
อืม
เอามึงสินับต่อกูบ่ว่าซั่นว่า
อืม
เอฟ ซี ผู้ที่ยืนอยู่กับยายน้อยนะไข่น่ะ
จ้ะ
อืม
บาดนี้บักผู้มันนับอยู่หั่น
อืม
มึงบ่นับต่อบ่มึงมานับแม่ว่าซั่นบักบักผู้ยืนอยู่นี่แหละบ่กูบ่นับดอกแต่มึงเว้าเรื่องจริงเด้อมึงห้ามตัว
อืม อ่า
เอากูบ่ตัวเอาบาดนี้
กุมารกุมารสององค์
ส่งมีกุมารสององค์นะเอาบาดนี้คันมึงบ่นับกูสิบอกเด้อบาดนี้ว่าเอาบอกก็บอกว่าซั่นฟังเด้อมันว่ามันเว้ากันนะยายน้อยบ่ไปสอนมันยายน้อยฟังมันบอกแม่
อ่า อืม
เอฟ ซี
เออ
จ้ะ
บาดนี้กูนับได้เจ็ดสิบเก้าเส้นมันว่า
อืม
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 เออมันว่ากูนับได้เจ็ดสิบเก้าเส้นเออ
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กยายน้อยเล่นตัวนี้ใครเป็นออกตัวนี้ยายน้อยได้หลาย
ตัวใดล่ะยี่หน่อย
เจ็ดเก้า
มันจะบ่เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าบ่เจ็ดสิบเก้า
เออบาดนี้เจ็ด
แต่ว่ายี่หน่อยเน้นเจ็ดเก้า
เออ
เพิ่นว่าเจ็ดสิบเก้าเซน
บาดนี้ที่ข้างหน้าน่ะ มันกลมๆมันเป็นศูนย์เลขสามตัวยายน้อยเล่นน่ะ
อ่า อ่า
ศูนย์เจ็ดเก้าตัวคัน
ศูนย์เจ็ดเก้า
ดับมันเอาสองใส่เด้อ เอฟ ซี
อ่า
สองเป็นหลักร้อย
อ่า
เออยายน้อยบอกแค่นั้นยายน้อยคือยายน้อยเล่นตัวนี้
อ่า
แต่แม่นออกซุ่มนี่น่ะยายน้อยได้หลายอยู่นี่
ศูนย์เจ็ดเก้า
เออกับสองเจ็ด
กับสองเจ็ดเก้า
เออ
เออเอาเพิ่นว่า
นี่ละ
อืม
เจ็ดสิบเก้าจะบ่เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าบ่ยี่หน่อย
กูนับ กูนับได้เจ็ดสิบเก้าเซนแล้วมึงสินับต่อบ่บ่บ่นับ
เออ เออ
เออ
แต่ยี่หน่อยแล้วคิดว่าเป็นเจ็ดเก้านี่จัดหนักแล้ว
จัดหนักแล้วเจ็ดเก้าบานี้ฟังเด้อเจ็ดกับหนึ่งนี่ตัวเดียวกันซื้อสิบเก้านำเด้
กันนั่นแล้วยี่หน่อยจังว่าจัง
สิบเก้าสิบหกนี่
จังว่าฟังยี่หน่อยเว้าเบาเถาเลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นนับได้เจ็ดสิบเก้าจะบ่มันเจ็ดหนึ่งเก้าพร้อมบ่
เออแล้วเขาก็ตีตีให้เพิ่น
เออแต่ว่าขันยี่หน่อยพี่น้องอันนี้อันนี้
อ่า
อันนี้คุยกันซื่อๆได้เยอะ
ทำไมอ่ะ พี่ไปใส่เสื้อให้น้องทำไมให้น้องก็เลย หลังจากนั้นเป็นบ่ว่าเขายายหน่อยก็เอาเลยเอาลอตเตอรี่
อ่า อ่า
ยายหน่อยก็เอาไว้แล้วล่ะบัดยายหน่อยก็เนาะยายหน่อยก็มาฝันนี่
อ่า
เอฟ ซี อันอันนี้ความความฝันของยายหน่อย
อืม อืม
บัดนี้ยายหน่อยน่ะลักษณะของยายหน่อยคันได้กินก็ไปรับของคนยายหน่อยถูกเด้
อืม
จ้ะ
เออบัดนี้ หลังจากมื้อนั้นที่ยายน้อยฝันมันแล้วมันเป็นคืนวันพระแม่นบ่ก่อนที่ฮอดพระนี่พระที่ผ่านมาพุ่น
อืม
ยายน้อยไปเอาลักบักหอยเขาเจ้าแม่แม่หมูเขาเจ้าเฮ็ดเป็นลอกเลี้ยงไว้ให้คนกินฟรี
อืม อืม
กับลอกที่ไว้ถ้าขาย
ค่ะ
ยายน้อยเราไปงุ้มเอางุ้มเอามาบัดไปฮอดลอกที่เขาเจ้าสิขายแล้วยายน้อยงุ้มเอาได้เกือบสิคมถุงหิวละแม่ถุงหิวสิบกิโลแม่
อืม
บ้านเจ้าของฟาร์มหอยนะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาบอกหอยได้จังไหนนั่นว่าซั่นเด้
ซื้อตัวใดไว้แล้วมาฝัน
ซื้อเจ็ดเก้า
ซื้อเจ็ดเก้าซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเก้าแล้วมาฝัน
อืม เจ็ดเก้าซื้อยายน้อยซื้อสิบ
เอ้า เอยายน้อย เอศูนย์เจ็ดเก้านี่ ตัดสองตัวตัดให้ตัวใด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
เจ็ดหกหกเจ็ดกับสิบเจ็ดกับสิบเก้ายายน้อยเล่นอยู่อยู่นี่เท่านั้น
เท่านั้น
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะเขียนว่า เอฟ ซี บอกเรียงฝันก่อน
ศูนย์เจ็ดเก้านี่บ่ตัดเจ็ดศูนย์
บ่เพื่อนบ่ตัดเจ็ด
อ่ะสามตัวคือศูนย์เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดศูนย์บ่ตัดแม่มันล่ะ
ตัด
เพราะว่า
ตัดเจ็ดเก้า
เออ
แล้วก็เจ็ดหกบ่
เออ
ก็เอาเจ็ดหก
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
เจ็ดเก้าเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
คือสามหก
แต่ว่า
สามเก้าหนึ่งเด้
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่
โอ้ย
บ่บ่ตัดมันบ่
บ่ตัด
อ่ายายหน่อยบ่ตัดท่านผู้ชม
ยายหน่อยบ่มักศูนย์แม่งวดนี่แม่
อ่ายายหน่อยบ่มักศูนย์แต่ว่าถ้าถ้าสามตัวมีศูนย์เจ็ดเก้า
อืม
สองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้านี่ที่เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดสิบเก้าเนาะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน
พอดีอัน
อ่า
ยายหน่อยเว้าเรื่องฟันอีกเนาะไปรับหอยเขาเจ้าคัน
อ่า
ในลัทธิของยายน้อยที่ว่าคันรักของกับได้กินของยายน้อยถูกเด้ถูกหวย
อืม
บ้านนี้เจ้าของฟาร์มหอยระวางสิละ เอฟ ซี
อ่า
เอาเอาเอาว่าเสร็จเป็นหยังจึงมาหารับหอยกันมองให้กินฟรีมีอยู่คือบ่กินว่าหั่นเป็นหยังคือมาเอาหอยคนเลี้ยงไว้แต่ขายยายน้อยก็เอาเก็บเอาบักหอยเขาเจ้าเป็นบักหอยผมเฮาแหละแม่แม่
อืม
ค่ะ
เอาตั้งถุงสิบกิโลแม่ เอฟ ซี จนสิเต็มถุง
อืม
วันนี้บ่คืนให้แล้วยายน้อยก็หิวถุงแลนเลยบ่เฒ่า
อ่าใส่เสื้อหมูอ้วนมามาสวัสดีมาสวัสดี เอฟ ซี นะลูกใส่เสื้อลูกใส่เสื้อหล่อๆ เอฟ ซี ไม่เห็นนาน หมูอ้วนหมูอ้วนโตเป็นหนุ่มแล้วท่านผู้ชม
จะเป็นหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลุงจะถามว่างวดนี้หมูอ้วนให้หมูอ้วนบอกลุงหน่อย
ไอ้เจ้าอะไรมานอนอยู่ที่บ้านนี่
เออเพิ่นไปอยู่ไสกะ
เออไปอยู่ไหนบอกว่าเท่าที่
มานี่ใส่เสื้อดีๆลูกอ่ะใส่เสื้อมาสวัสดีอ่ะมาสวัสดีลูกมาทางนี้มาสมาข้างยายน้อยอ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูก
สวัสดีครับ
อ่าหมูอ้วนโตเป็นหนุ่มแล้ว
อยู่ไหนมา
ไปอยู่ภูเก็ตแล้ว
หมูอ้วนไปอยู่ภูเก็ต
แต่เราไปเรียนอยู่นู่นเลย
ไปเรียนอยู่นู่นเลยลูกหมูอ้วนบอกลุงหน่อยงวดนี้ตัวไหนหมูอ้วน
หนูชอบหวยนะ
ตัวไหน
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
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 ตรงกับยายน้อยเลยเออโอ้เป็นหนุ่มแล้ว
ชอบหวยแม่หรือเปล่านี่
ไม่กลับมาอยู่กับยายน้อยเหรอ
จัดครับ
อ่าโตเป็นหนุ่มแล้วท่านผู้ชม
อุ้ยคน
มาหาเพิ่นตะกี้เพิ่นยังโตพูดน้อยๆอ่าเป็นหนุ่มแล้วนะลูกนะอยู่ปไหนละ
ปสอง
ปสองแล้วปสองเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมชมนะครับผม นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ อ่ายายน้อยว่าฝันเห็นกุมารท่านผู้ชมนะครับยายน้อยมักนี่แหละกุมารบอกว่าเจ็ดเก้าที่ยายน้อยเจ็ดสิบเก้า
เออเจ็ดสิบเก้าเซน
เจ็ดสิบเก้า
เออ
ยายน้อยว่าถ้าสามตัวศูนย์เจ็ดเก้าท่านผู้ชมนะครับยายน้อยมักคักๆคือเจ็ดเก้านะครับตัวร่องคือหนึ่งเก้านะครับผมและยายน้อยว่าเก้ากับหกเล่เลขกันเจ็ดหกไปยายน้อย
เออได้กันเป็นเจ็ดหก
เจ็ดหกหนึ่งหกหลักกันหนึ่งเจ็ด
เออ
นะครับตัวร่องยายน้อยว่าเอาสองเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสองเจ็ดเก้าผู้ใดมักกะตัดเอา แล้วก็เพิ่นว่าเจ็ดสิบเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
เลขล่างนี่ฟันท่งไห้เด้อสองหนึ่งเลย
สองหนึ่ง
เออ
เอา
โอ้คือมักคักค่ะแม่น้อย
สองหนึ่งล่าง
เออล่าง เพราะว่ากุมารสองตัวมันไปเป็นเด็กน้อยเด้
อ่า
จ้ะ
ยายน้อยฟันเลยล่างนี่สองหนึ่งจังได
มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
ล่างเม็ดเดียว
โอ้คุณผู้ชม
เออเพราะว่ามันมายืนเฮี้ยงกันเนาะ
ครับ
จ้ะ
มายืนเฮี้ยงกันแล้วมันก็เว้ากันแบบแบบมันบ่ผิดกันจังซี่นะ
อืม
นี่ล่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับยายหน่อยวันล่างเม็ดเดียวสองหนึ่ง
เออ
ฝันเห็นกุมารสององค์
เออสององค์
ไม่ยืนเฮี้ยงกัน
มายืนเฮี้ยงกันมันก็บ่ผิดกันพร้อมนะ ว่าคันมันศูนย์ในกันเฮาก็ต้องว่าสองศูนย์แม่นบ่
อ่า
อันยืนแล้วมันก็เว้านับอย่าง
อืม
นับอย่างเว้านำกันดีๆจังซี่นะปกติกุมารมันสิอยู่นำกันบ่ได้เด้
เออ เออ
มันจะผิดกันแม่นบ่ล่ะกุมารอันนี้มันสิถือกันนะนะ
อืม
เลยว่าปะแต่ว่าคันแม่นออกตัวนี้ก็ว่ามันทำหลายเติบอยู่แล้วเว้ย
เออ
เอา
ค่ะ
ยายหน่อยเน้นตัวนี้ละท่านผู้ชมนะผมศูนย์เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าตัวนี้นะครับยายหน่อยว่าจัดไว้หลายแล้วนะครับผมตัวร่องขึ้นหนึ่งเก้านะครับสามตัวตัวรองสองเจ็ดเก้านะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวร่องท่านผู้ชมตัวกันล่างสองหนึ่งเม็ดเดียวอ่าเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะอ่าเอาหาได้โชคด้วยพี่น้องเด้อนะครับหามักน้ำเพลินบ่มักกับบ่เป็นหยังท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝัน
เออความฝัน
อ่า
เออหามันได้
ใส่สงกรานต์
ทำบุญใส่สงกรานต์ตัวเฮาคนโศกกับโศกคือเก่าแล้ว
อ่ะ ขอบคุณยายหน่อยครับผม
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะแม่น้อย
เอฟ ซีนะครับท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ